บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
สวัสดีครับพบกับรายการบ้านเกิดเมืองนอนนะครับทางช่อง 13 สยามไทยวันนี้ผมวสุศรีอภัยดำเนินรายการนะครับวันนี้เราก็มีพิธีกรร่วมคุณดวงพรสิริสัมพันธ์นะครับสวัสดีครับคุณดวงพรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณวสุ
ครับผม สำหรับแขกรับเชิญของเรานะครับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้เราเรียนเชิญพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพอดีตรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดสวัสดีครับท่านครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้แน่นอนฮะประเด็นในเรื่องของบ้านเกิดเมืองนอนก็ยังอยู่ใน
ประเด็นที่ร้อนแรงอ่า
ภาวะของ ใช่ฮะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่3กรกฎาคมนี้ซึ่งที่ผ่านมาในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าอุณหภูมิค่อนข้างจะร้อนขึ้นทุกขณะนะฮะ
ใช่ค่ะ
ในทั้งการหาเสียงมีเรื่องของความรุนแรงบ้างที่ได้ยินประปรายแต่ก็ต้องมาฟังมุมมองของท่านนะครับว่า ท่านมองการเลือกตั้งครั้งนี้ยังไง นะฮะมองยังไงแล้วก็สิ่งที่น่าจะเป็นสำหรับการเลือกตั้งสำหรับเมืองไทยมันคืออะไรนะ
ใช่ค่ะ
ฮะ เชิญท่านครับ
ประเด็นแรกก่อนที่จะพูดถึงว่ามุมมองในการเลือกตั้งเนี่ย ผมคิดว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนและท่านผู้ชม
ครับ
ก็คือว่า สาระสำคัญ ของ การเลือกตั้งเนี่ย ที่ผู้ออกแบบระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเขาออกแบบไว้ให้มีการเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
อืม
เขาต้องการเพื่ออะไร
ครับ
ทำไมต้องมีการเลือกตั้ง
อืม
ก็คือการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยมันมีหลักอยู่ว่าที่พูดกันเข้าใจง่ายๆเลยคือของประชาชน
ค่ะ
โดยประชาชน
ฮะ ครับ
เพื่อประชาชน
ค่ะ
อืม
ท่านฟังย้ำนะฮะของประชาชนไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะ
ครับ
โดยประชาชนเพื่อประชาชนเพราะนั้น
อืม นี่เป็นหลักการของประชาธิปไตยเลย
ตอนนี้คนที่เป็นมาอยู่ด้วยกันส่วนใหญ่เนี่ยจำนวน
ค่ะ
ครับ
มันเยอะ
ใช่ค่ะ
จะให้ประชาชนทั้งหมดมาร่วมกันปกครองมันจะหาห้องประชุมที่ไหนมันคงพูดพิลึกนะคนตั้ง60
อืม
กว่าล้านคนเขาก็ต้องให้มีระบบผู้แทน
ครับ
อ่า
ฮะ
ใช่ไหม
ค่ะ
การให้ระบบมีระบบผู้แทนเนี่ยให้เป็นผู้แทนของตัวเองของกลุ่มชนของมวลชนในท้องถิ่นนั้นโดยมากก็แบ่งกันเป็นตำบลที่
อืม ครับ อืม
ค่ะ
อืม
เป็นอำเภอเป็นตำบลเป็นจังหวัดเป็นอะไรไปนะ
ครับ
แล้วแต่จะมีการจัดสรรแบ่งปันกันยังไงนะครับ
อืม
เพื่อให้มาเป็นผู้แทนของตนเองในการเลือกตั้ง ในการที่จะมาทำงานในการมาบริหารบ้านเมืองเพราะฉะนั้น วัตถุประสงค์หลักของการเลือกตั้งก็พอจะกำหนดได้ว่าวัตถุประสงค์หลักของการเลือกตั้งคือ
อืม
การให้ประชาชน
ครับ
ได้เลือกผู้แทนของตนเอง
อืม
ค่ะ
มาทำหน้าที่ ในการนำบ้านเมืองไปสู่ความ3ข้อ
ครับ
อืม
ไปสู่1 ความมั่นคง
อืม
ค่ะ
ฮะ
2มั่งคั่ง
ค่ะ
ครับ
3มีสันติสุข
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคำว่ามั่นคงมั่นคั่งและมีสันติสุขเนี่ยความหมายมันกว้างคำว่ามั่นคงนี่คืออะไรมั่งคั่งคืออะไรสันติสุขคืออะไร
ครับ อืม อืม
นะฮะมันก็คงจะยาวเกินกว่าที่จะอธิบายในขณะนี้เพียงแต่ว่าขอบอกไว้ก่อนเดี๋ยวอาจจะมีการอธิบาย
ครับ
ในตอนต่อไปว่าณขณะนี้ขอให้เข้าใจตรงกันว่าเรากำลังจะเลือกคนมาเป็นผู้แทนของเรา
อืม ครับ
เพื่อไปนำชาติไปสู่ความมั่นคง
อืม
มั่งคั่งและมีสันติสุข
สันติสุขครับ
ค่ะ
ครับ
คือ คนในคุณสมบัติอย่างไร
ครับ
ที่เราจะต้องเลือกเข้ามา
คุณสมบัติอย่างไรเนี่ยผมอยากให้มองอย่างนี้
อืม
คือขั้นแรกเลยเนี่ยคนเหล่านี้ที่จะมาทำหน้าที่แทนท่านเนี่ย หัวใจของคนที่มาทำงานในข้อในการมาเป็นผู้แทนหัวใจของเขาก็คือเขามาให้ไม่ใช่มาเอา
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะเขามาเป็นผู้แทนท่านเนี่ยเขาต้องให้ทุกอย่างให้ความสามารถให้ความเข้มแข็งให้ความเสียสละให้ความซื่อสัตย์เพื่อนำบ้านเมืองไปสู่ความมั่งคั่งมั่นคง และสันติสุข
ค่ะ
แต่นี้คุณสมบัติเฉพาะนะ
ครับ
คุณสมบัติเฉพาะก็คือ
อืม
ประการแรกเขาต้องเป็นคนมีวิสัยทัศน์การมีวิสัยทัศน์คือการจะมองการไกลเขาจะต้องมองออกไปข้างหน้าตลอดเวลาเลยว่าอะไรคือปัจจัยอ่อนแอของชาติอะไรคือปัจจัยเข้มแข็งของชาติอะไรคือโอกาสที่กำลังเข้ามาสู่อนาคตบ้านเมืองโลกกำลังมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่มันจะมากระทบกับความอ่อนแอของเรากระทบความมั่นคงของเรากระทบไป3ข้อเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
อืม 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 อืม
ค่ะ
ครับ
อะไรคือปัจจัยที่จะมาเสริมจะได้รีบฉวยโอกาสดำเนินการเรื่องต่างๆนะผมยกตัวอย่างเช่นว่า
อืม
ถ้ามองการไกลว่าโอกาสในอนาคต น้ำมันมันจะหมดโลกมันจะแพงขึ้น
อืม
ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องให้ถึง พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวท่านได้คิดถึงเรื่องน้ำมันเนี่ยมาตั้งแต่ผมยังเด็กอยู่นะครับ
ครับ
อืม
สมัยก่อนมีน้ำมันอะไรน้ำมันที่ใช้พืชนะฮะ
อืม
แก๊สโซฮอลนึงไงนะฮะที่
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แก๊สโซฮอลที่
ไบโออะ
ฮะ
ไบโอดีเซลใช่ไหม
ไม่ใช่ตั้งแต่พระเจ้าอยู่หัวทำตั้งแต่ผมยังเด็กๆอ่ะที่ใช้น้ำใช้พืชมาทำ
อ๋อ ครับ อืม
และเสร็จแล้วก็รัฐบาลต่างๆก็เงียบไป
ค่ะ
อ๋อครับ
ถ้ารัฐบาลเนี่ยสานต่อ นโยบายนั้นและมองการไกลว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยน้ำมันใต้ดินมันจะหมดนะอย่างบราซิลเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ฮะ
บราซิลเนี่ยคิดหลังพระเจ้าอยู่หัวเราอีกแต่ปรากฏว่า
อืม
อืมอ๋อ
บราซิลเนี่ย
อ๋อเอทานอลใช่ไหม
เอทานอลต่อสมัยพระเจ้าอยู่หัวท่านโปรดให้มีการทดลองที่ในสวนจิตออกเอทานอลมาแต่พระเจ้าอยู่หัวท่านก็คิดว่าให้ประชาชนได้รับรู้ถ้ารัฐบาลที่ดีมองการไกลตามพระองค์ท่านก็จะนำมา
ฮะฮะครับ อืม
ใช่ค่ะ
ทำให้
อืมพัฒนา
พัฒนารองรับแม้น้ำมันขาดเราก็ยังมีใช้
<laughs> ครับ
ใช่
ครับ
นะแล้วน้ำมันต่างๆที่ใช้ในประเทศไทยก็จะให้ผล2อย่างอย่างที่หนึ่งก็คือเงินไม่ออกนอกประเทศ
ใช่ค่ะ
อืม
อย่างที่สองก็คือเกษตรกรก็จะได้ ราคาพืชผลสูงขึ้นเพราะเอาไปทำ
ใช่ค่ะ
ครับ
อาหารสัตว์ก็ได้เอามนุษย์ไปกินก็ได้เอาไปทำน้ำมันก็ได้
อืม
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่ไหมปรากฏว่าไม่มีใครทำอย่างนี้คือขาดวิสัยทัศน์
อืม
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นประเด็นวิสัยทัศน์ข้อแรกเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของนักการเมืองนักการเมืองไม่ใช่มันมองเฉพาะตื้นๆน้ำไหลไฟสว่างนี่ไม่ได้หรอกครับ
อืม
ใช่ไหมเพราะนักการเมืองจะต้องมองการไกลผมอยากจะพูดถึงบราซิลสักนิดหนึ่งว่าบราซิลเนี่ยคิดมันหลังพระเจ้าอยู่หัวเรา
อืม
แต่รัฐบาลเขามองการไกลเขาไม่ได้นักการเขาได้นักการเมืองที่มีกึ๋นเนี่ยนะผมก็มี
อืม ครับ
ค่ะ
กึ๋นจนขณะนี้เขาไป
อืม
ร้อยE100แล้ว
อ่
อ่า
E100แล้ว
าอ่า
ครับครับ
มันก็พืชเขาก็มีราคาขายไม่ออกก็เอามาทำน้ำมันใช้กันไม่ต้องเอาเงินออกนอกประเทศเศรษฐกิจก็
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
ดีขึ้นอันนี้คือตัวอย่าง
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติข้อแรกคือมีวิสัยทัศน์
ค่ะแต่ตอนนี้เรามีน้ำมันอยู่ที่อ่าวไทยนะคะคือตอนนี้ประเทศของเราเนี่ยมีน้ำมันนะคะแต่คราวนี้เนี่ยนักการเมืองจะใช้ น้ำมันของเราเนี่ยพัฒนาประเทศอย่างไรถูกต้องไหมคะที่จะให้ประเทศดีขึ้น นะคะคือไม่ใช่ว่าประเทศเราไม่มีน้ำมันนะคะท่าน
น้ำมันในประเทศเราทั้งหมดเนี่ย คิดโดยภาพรวมแล้วเรามีปริมาณการผลิต
ค่ะ
เท่ากับบรูไน
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
เท่ากับบรูไนใกล้เคียงกัน
เยอะมากเยอะมากอ่า
แต่เหตุที่ เราไม่สามารถที่จะเอามาให้เกิดผลประโยชน์แก่เราได้มากสุดเพราะมันมีความฉ้อฉลกันอยู่ในระบบน้ำมันซึ่ง
ถูกต้อง
ต้องแยกเรื่องพูดต่างหากเรื่องนี้แล้วก็จะเชิญผู้มี
อ๋อค่ะ
ครับ
ทรงคุณวุฒิมาพูดซึ่งผมรู้จักอยู่นะ
ฮะฮะ
ค่ะค่ะ
เล่าได้ละเอียดเป็นฉากๆมีตัวเลขแสดงให้ดูเลย
ครับ
ดีค่ะ
นะว่า
ฮะ
คราวหน้า
น้ำมันในเวลาเนี้ยถ้าไม่ได้โอนไปเป็นไม่ได้แปรรูปเป็นรัฐวิสาหกิจนะฮะ มันจะเกิดผลอะไรแก่บ้านเมืองเราผมจะยกตัวอย่างพอสั้นๆเพื่อให้พี่น้องพอเข้าใจในระดับ
ค่ะ
ครับ
ที่สำคัญนะฮะแต่ส่วนถ้ามันจะเอาละเอียดลึกซึ้งวันหลังมาออกรายการนี้ใหม่เรื่องน้ำมันเรื่อง
อืม ฮะฮะ
ได้ได้
เดียว
ครับ
ค่ะอ่า
แต่อยากจะขยายผลให้เข้าใจอย่างนี้
ค่ะ
อืม
น้ำมันเนี่ยก่อนที่จะแปรรูปเนี่ยเป็นปตท.เป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ย
ค่ะ
น้ำมันนี้ รัฐวิสาหกิจดูแลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
รัฐวิสาหกิจดูแลก็จะมีส่วนหนึ่งที่จะต้องรับผิดชอบในการที่จะตรึงราคาน้ำมันเพื่อง่ายยืนข้างประชาชนไม่ยืนข้างพ่อค้า
ใช่ค่ะ
ดูแลไม่ให้ราคามันสูงเกินไป
ถูก ใช่
พอ
ฮะ
ค่ะ
แปรรูปไปปั๊บเนี่ยใครได้ใครได้ใครเสียแปรรูปพับสองข้อเลยนะที่ทำให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเป็นบริษัทมหาชนพับประเด็นแรกต้องทำกำไรให้ได้สูงสุดไม่งั้นประชุมใหญ่ประจำปีผู้บริหารจะถูกปลดแต่ผู้ถือ
ครับ อืม เป้าหมายเปลี่ยนไปแล้ว
เป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนกำไรก็เปลี่ยน
ใช่
ครับ
เคยกำไรปีละ
ค่ะ
20,000 30,000 ล้านเป็นกำไรแสนล้านปีนี้ได้ข่าวว่า150,000
ครับ
ใช่ค่ะ
ฮะฮะ
แล้วถามว่าใครจ่ายในส่วนที่เกินนี้ถ้า
ใช่ค่ะ
ครับ
หากว่าเปรียบเทียบกับตอนเป็นรัฐวิสาหกิจกับตอนที่เป็น บริษัทมหาชน
ค่ะ
ฮะ
ผู้ซื้อผู้ใช้ประโยชน์ที่เป็นคนจ่าย
ครับ
จ่ายตรงก็จ่ายอ้อมจ่ายตรงก็คือท่านซื้อมาเติมรถจ่ายอ้อมคือท่านซื้อสินค้าเพราะมันต้องไปรวมอยู่ในค่าต้นทุน
อืม ค่าขนส่ง
ประการที่สองที่ต้องเปลี่ยนแปลง
ครับ
เมื่อเปลี่ยนระบบจากรัฐวิสาหกิจมาเป็น บริษัทมหาชนอะไรเกิดขึ้นเงิน
ใช่ค่ะ
อืม
เดือนต้องยกระดับไปทั้งองค์คาพยพสมมุติว่าเคยได้ประมาณ
อืม
200,000 บาทต่อเดือน คนที่ใหญ่ที่สุดนะก็กลายเป็นล้าน
ฮะ
อืม
แต่นี่มันไม่ได้ขึ้นคนเดียวมันขึ้นทั้งระบบ
อืม ทั้งโครงสร้างทั้งโครงสร้าง
ทั้ง โครงสร้าง ถามว่าใครจ่าย
ครับ
สองส่วนนี้นะครับคือข้อแตกต่างสำคัญระหว่างรัฐวิสาหกิจกับบริษัทมหาชน
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้คนที่แบกภาระก็คือที่ผมกล่าวไปแล้วคือผู้ที่ได้ประโยชน์จากการใช้น้ำมัน
อืม
ฮะ
ก็คือถ้าระดับผู้ประชาชนก็คือผู้ซื้อน้ำมันมาใช้เติมรถเติมลาแต่ก็ทางอ้อมก็คือต้องซื้อสินค้าใช่ไหมฮะ
ครับ อ่า อันนี้กลับมาในเรื่องของคุณสมบัติของนักการเมืองที่ท่านได้เกริ่นไว้ตอนแรกก็คือในเรื่องของแรก vision ฮะ
คุณสมบัติการเมืองข้อ 2ข้อ 2ก็คือ นอกจากท่านมีวิสัยทัศน์แล้วท่านต้องมีความรู้ความสามารถ
ค่ะ
อืม
ถ้าท่านไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถหรือท่านมีความรู้แต่ตื้นๆมันก็จะนำชาติเพราะชาติมันต้องแข่งขันระดับชาติ
อืม
การนำชาติไปสู่ความเข้มแข็งเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบอยู่สองส่วน
อืม
ส่วนที่หนึ่งคือระดับสากล
ครับ
อืม
อีกส่วนที่สองก็คือระดับท้องถิ่น
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ไหมตอนนี้ระดับท้องถิ่นเนี่ยสสในพื้นที่เนี่ยเขาจะมีความเชี่ยวชาญและความชำนาญเป็นพิเศษเพราะเขาใกล้ชิดประชาชน
ฮะเข้าใจความต้องการ
ใช่ไหม เขาจะรู้มากเลยในเรื่องน้ำไหลไฟสว่างและไออาชีพเกษตรกรรมอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะฮะ ครับ อืม
แล้วก็มีอิทธิพลต่อคนในท้องถิ่น
ครับ
แต่คนเหล่านี้ส่วนมาก จะไม่ค่อยรู้ระดับชาติ
ค่ะ
แต่คนที่รู้ระดับชาติเนี่ยนะ ยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์หรือคนที่เป็น มีความคิดที่สามารถที่จะแข่งกับชาติต่างๆได้ในด้านเทคโนโลยีในด้านการค้าการธุรกิจขนาดใหญ่
อืม
พวกนี้ก็ไม่ได้ลงไปคลุกกับท้องถิ่นให้ลงไปเลือกตั้งท้องถิ่นก็แพ้ทุกที
อืม
ครับ
เพราะเขาไม่รู้จักหรือไปแพ้พวกมีอิทธิพล
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยจะต้องประกอบด้วยคนสองส่วน
อืม
ส่วนหนึ่งคือสสเขต
ค่ะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งคือสสบัญชีรายชื่อ
ใช่ค่ะ
อืม
สสบัญชีรายชื่อเนี่ยเราลอกมาจากเยอรมัน
อ่า
อืม
เยอรมันมีปัญหาอย่างเราเนี่ยเพราะว่าเมื่อเลือกสสเขตมาให้บริหารบ้านเมืองปัญหาคือการนำระดับชาติมันวิสัยทัศน์และความสามารถมันไม่ถึง
ครับ
มันก็ไปไม่สามารถจะแข่งระดับสากลได้
อือ
อืม
ใช่ไหมเขาก็เลยให้มีสสบัญชีรายชื่อซึ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงต่างๆนี้นะฮะ
หือ ใช่ ใช่
ให้คนทั้งประเทศเลือกกัน
ใช่
ครับ
มานะ
ตอนนี้ก็มี40พรรค
ครับผมก็จะไม่บอกว่า
อ่า
มีพรรคการเมืองบางพรรคได้แปลวัตถุประสงค์นี้ผิด
อืม
บัญชีรายชื่อของบางพรรคนี่กลายเป็นที่ รวมพลของผู้ถูกกล่าวหาว่าก่อการร้ายกลายเป็นที่รวมพลของคนที่มีอิทธิพล
ครับ ฮะ
มันเลยผิดวัตถุประสงค์ไป
ค่ะ
ฮะ
เพราะนั้นเนี่ยบางพรรคที่มีพฤติกรรมแบบนี้มันอาจจะมีปัญหาในการนำบ้านเมืองในระ
ครับ
ดับชาตินะฮะ
อืม
อันนี้ก็คือแยกแยะให้เห็นว่าความรู้ความสามารถต้องมาจากสองส่วนส่วนท้องถิ่นกับส่วน
ก็
ระดับนานาชาติ
คือ
ค่ะ
ครับ
ระดับชาติที่ต้องกำหนดนโยบายแผนนโยบายรวมของประเทศฮะอันนี้ควรอยู่ใน
คือมองไกลฮะระดับชาติที่มองไกลเลยฮะ
อืม
บัญชีรายชื่อ
อืม
ก็อยู่ที่ชื่อ
แล้วก็ระดับท้องถิ่นที่ใกล้ชิดกับพื้นที่รู้ปัญหาของชาวบ้านก็คือเป็นส
ครับ
ประชาชน
สเขตไปก็
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ผมขออนุญาตขยายตรงนี้นิดนึงเพราะผมไม่ค่อยเคยได้ยินสื่อมวลชนที่ไหนได้อธิบายตรงนี้ว่า
ครับ ครับ ครับ
ที่เยอรมันเนี่ยสสบัญชีรายชื่อกับสส เขตเนี่ยจำนวนใกล้เคียงกัน
อ่า
เพื่อให้ถ่วงดุลกัน
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าบางทีสสเขตเนี่ยก็จะเอาแต่ผลประโยชน์ในท้องถิ่น
ใช่ค่ะ
อืม
แต่พอแทนระดับนานาชาติสู้เขาไม่ได้
อืม
เพราะนั้นก็เลยให้มีการถ่วงดุลแต่คนที่เขามองระดับนานาชาติเนี่ยเขาก็ไม่ลืมท้องถิ่นหรอกมันจะได้ถ่วงดุลว่าอันไหนจะไประดับชาติเพราะ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
นั้นเยอรมันจึงมีจำนวนที่ใกล้เคียงกัน
อืม
จำนวนที่ใกล้เคียงกันและเยอรมันเนี่ยหลังจากได้ใช้ระบบนี้แล้วก็ปรากฏว่าเยอรมันเป็นชาติที่แข็งแรง
อืม
ชาติหนึ่งในโลกในเรื่องการความมั่นคงของชาติที่ยากที่จะ
อืม
อืม
ล้มทางด้านเศรษฐกิจนะครับ
อืม
ครับ
ต่อมา ข้อ3ของคุณสมบัติของนักการเมืองก็คือ ต้องมีความซื่อสัตย์
อืม
เมื่อกี้นี้เราบอกว่ามาให้ไม่ใช่มาเอา
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์ที่สำคัญความซื่อสัตย์นี่ไม่ใช่ซื่อสัตย์เรื่องเงินเรื่องเดียวนะ
อืม
ซื่อสัตย์ต่อสัญญาประชาชนซื่อสัตย์ต่อการพูดกับประชาชนไม่ใช่พูดครึ่งเดียวหรือ
อืม
ครับ
พูดหลอกไปเช่นว่า
หรือว่าดีแต่พูด
หรือไอ้ดีแต่พูดนี่ก็ยังวัดไม่ได้ 100% นะ
ค่ะ
ครับ
เพราะบางทีพูดแล้วทำทีหลังก็ได้
ค่ะ
อืม
แต่บางทีเนี่ยความซื่อสัตย์ของผมเนี่ยหมายถึงว่าท่านจะต้องมีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพของท่าน
ค่ะ
อืม
ถึงอาชีพของท่านเนี่ยมีหน้าที่ตรงนี้ต้องทำ
ค่ะ
ท่านจะบอกว่าไม่ทำเพราะกลัวอิทธิพลไม่ได้ท่านต้องทำต้องผลักดันไปสู่ความสำเร็จในงานนั้นนะฮะ
ครับ
จะเห็นได้ว่านักการเมืองระยะหลังนี่มันเปลี่ยนแปลงไปพูดไม่หมดเช่นตัวอย่างว่า ให้จดทะเบียนคนจนเสร็จแล้วคนก็มาจดทะเบียนจดทะเบียนได้ตั้งเป็น10 กว่าล้านคน14 ล้านคนแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเขาหรอก
อืม
ใช่
แต่คนเหล่านั้นก็หวังว่าเดี๋ยวถ้าพรรคนี้มาก็จะมาช่วยแก้ไข
อืม
ค่ะ
อืม
ผลที่สุดก็แก้ไม่ได้เพราะไม่มีใครลองจะแก้ปัญหาคนจนได้ตราบใดที่นักการเมืองยังมั่งคั่งอยู่อย่างนี้นะ
ครับ
ถูกต้องใช่
ครับ
อืม
ค่ะ
ข้อต่อไป
คุณสมบัติข้อที่4ก็คือ ทำงานเพื่อส่วนรวม
อืม
อืม
นะครับทำงานเพื่อส่วนรวมนี่คือการเสียสละอย่างหนึ่ง
อืม
อืม
คือคนที่จะมาเล่นตรงนี้ได้หรือมาทำงานเพื่อบ้านเมืองเนี่ยประการแรกเลยผมอยากจะบอกว่า ข้อแรกเลยที่ต้องวัดกันเลยนะคุณต้องเสียภาษีมาก่อนคุณถึงจะมาเป็นผู้แทนได้
ใช่ค่ะ
ผมไม่แน่ใจผู้แทนเราเสียภาษีกันหรือเปล่านะแล้วต้องเสียภาษีอย่างต่อเนื่องคือคุณไม่มีปัญญาจะเสียภาษีแล้วคุณจะมานำชาติบ้านเมืองได้ยังไง
อืม อ่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนจะเป็นผู้แทนเนี่ยผมอยากจะให้มีกติกาว่า คุณจะต้องเป็นคนที่มีความพร้อมที่จะทำหน้าที่บ้านเมืองได้และคุณต้องเคยเสียมาแล้วเสีย
ค่ะ
ครับ
ภาษีผมเสนอเลยนะ
อืม
ต้องเสียภาษีเงินได้5 ปีติดต่อถึงจะเป็นสสได้
ค่ะเป็นผู้นำให้กับ
อืม
ไม่ใช่คือคุณต้องเสียตังค์ให้รัฐมาก่อนแล้วไม่ใช่
ประชาชนมาก่อน
ครับ
คุณอยู่ๆมาแล้วคุณก็มาเอาอย่างเดียวมาเอาเงินเดือน
ค่ะ
อืม
รัฐมาผลประโยชน์จากรัฐมาเอาอำนาจจากรัฐแต่คุณไม่เคยเสียภาษีกันได้เลยมัน
อืม
ค่ะ
อืม
ไม่ควรเป็น
ครับ
ไม่ควรเป็นสสผมอยากจะให้มีกติกาข้อนี้มากเลยนะเพราะมันจะ
ฮะ ครับ
ได้กลั่นกรองคนออกไปอีกระดับหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีกติกา
ฮะ
ยังไม่มี
นี้
ครับ
แต่ว่ากติกาที่เป็นข้อคิดเห็นส่วนตัวผมนะเมื่อด้วยเหตุผลว่าเมื่อท่านอยากจะทำงานให้บ้านเมือง
อืม
ท่านต้องเสียให้บ้านเมืองก่อน
ค่ะ
ครับ
ไม่ท่านไม่เคยเสียให้บ้านเมืองเลยแต่ท่านมาถึงมาเอาอำนาจ
ค่ะ
มาเอา
อืม
แล้วท่านคิดเอาตัวเองยังไม่รอดเลยไม่เคยเสียภาษีแล้วจะมานำชาติได้ยังไง
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมเสนอข้อนี้แรงๆเลยนะใครจะนำไปใช้ได้ขอความกรุณาเอาไป
อืม ฮะ
ค่ะ
ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับบ้านเมืองจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ
อ่า อ่า
ครับ
ประการสุดท้ายก็คือ ต้องมีคุณธรรม
อืม
คำว่ามีคุณธรรมเนี่ยอธิบายมันจะยาวมากคือสรุปแล้วก็ต้องเป็นคนที่สังคมยอมรับได้
ครับ
ไม่ใช่ว่า ดีแต่อะไรนะพอมีเรื่องในสภาก็ต่อยกันเตะกันถีบกันด่ากันนะครับกล่าวร้ายกัน
ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็พอถึงเวลา ประชุมสภาก็ไม่มาทั้งนั้นนะไม่ทำหน้าที่
อืม